สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงพากินพาเที่ยวเมืองอยู่สบายครับ เช่นเดิมกับกระผมสวัสดิ์มาภาคครับ
และดิฉันมริสาชัยนิพันธ์ค่ะ วันนี้นะคะ รายการช่วงรายการพากินพาเที่ยว
ครับ
เราพาทุกท่านมาอยู่บริเวณถนนสันคูเมืองนะคะ จะเห็นว่าด้านหลังของเราคือเสานครบาลเพชรบูรณ์ค่ะ ที่นี่ที่นี่นะคะ มีประวัติความเป็นมาสำคัญทีเดียว
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งค่ะ ที่ชาวเพชรบูรณ์ภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อืม ครับ ถือว่าเป็นอนุสรณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้าเกิดท่าน เอ่อ เข้ามาในเมืองเนี่ยนะฮะ ท่านจะเจอเสานี้แน่นอน แล้วก็เป็นบ่งบอกว่านี่คือเมืองเพชรบูรณ์มีประวัติศาสตร์อันยาวนานของจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเราครับ วันนี้เนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้ครับพี่บีครับ แหม
ใช่ค่ะเราน่าจะหาอะไรที่ดับร้อนดับกระหายได้นะคะ
อยากจะ น่าใช่ครับ
มีร้านหนึ่งค่ะที่อยู่คู่กับเพชรบูรณ์มานานเลยทีเดียวนะคะ เป็นร้านไอศกรีมที่ถือว่าพูดแล้วชาวเพชรบูรณ์ต้องรู้จัก
ครับ รู้จักนะฮะ
นะคะค่ะ คือร้านไอศกรีมแม่เล็กค่ะ
แม่เล็กนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสนะคะ รสชาติของไอศกรีมแม่เล็กนะคะ ซึ่งแต่เดิมนั้นเป็นไอศกรีมกะทิและปัจจุบันนี้พัฒนานะคะ มีหลากหลายรสนะคะ
อืม
หลากหลายสีสันที่จะให้ทุกท่านได้ชิมกัน
โดยเฉพาะร้านมีการตกแต่งน่านั่งน่าชิมแน่นอนนะครับ
นี่ก็ถึงแล้วนะคะ คุณโมดคะเนี่ยตลาดโต้รุ่งโพจันทร์นะคะ
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้ที่มาจากเสานครบาล
ศาลาเมือง อยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะฮะ อยู่ทางขวามือเอง ในตลาดตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ตั้งของร้านแม่เล็กไอศกรีมนะครับกะทิสดนะครับ
เดินมานิดเดียวค่ะ ใช่ค่ะนอกจากร้านไอศกรีมแม่เล็กแล้วนะคะ ในภาคค่ำคืนเนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมของหลากหลายอาหารเลยทีเดียวนะคะใครไปมาสามารถที่จะมาหากินได้ที่ตลาดโต้รุ่งของโพจันทร์แห่งนี้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราค่ะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าร้านแม่เล็กจะมีอะไรให้พวกเราได้ชิมกันบ้างค่ะ
ตามมาเลยครับ
มาแล้วค่ะ ไอศกรีมแม่เล็กค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาถึงบริเวณร้านไอศกรีมแม่เล็กแล้วนะคะ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่กับพี่กบค่ะ พี่กบใกล้รุ่งไหวนิทัศน์กุลสวัสดี
แค่รุ่งวัยพัฒกุลครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่กบคะ ร้านนี้เป็นร้านของคุณแม่
ค่ะ
ค่ะ เปิดมานานหรือยังคะ
เอ่อ ถ้าเป็นเรื่องของไอศกรีมจริงน่าก็ตก สามสิบ ปีได้อยู่ค่ะ
สามสิบกว่าปีนะคะก็พูดง่ายๆว่าพี่กบเกิดมาก็เห็นร้านไอศกรีมแม่เล็กเลย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ ดั้งเดิมไอศกรีมแม่เล็กนี้จะเป็นไอศกรีมกะทิที่ขึ้นชื่อที่คนเพชรบูรณ์จะรู้จักก็คือไอศกรีมกะทิ
ค่ะ
นะคะ มีความพิเศษยังไงกว่าไอศกรีมที่อื่นคะ
เอ่อ ไอศกรีมของที่นี่จะใช้กะทิที่แบบว่าคั้น คั้นสดๆด้วย ด้วย ด้วยตัวของเราเองโดยที่ซื้อ ซื้อมะพร้าวมาแล้วก็มาคั้นเองทำเองทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ ได้ ได้มะพร้าวที่ค่อนข้างจะสด และเราสามารถคัดเลือกเองได้ทั้งหมดเลยว่าอันไหนที่ดีอันไหนที่ไม่ดี
อืม
แล้วก็เรื่องของ เอ่อขั้นตอนต่างๆเรื่องของน้ำที่จะมาใช้ในการคั้นก็ต้องเป็นน้ำที่ต้มใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะมีขั้นตอนของมันออกมา
ครับ
มันก็เลยทำเรื่องเน้นเรื่องของความสดมากกว่า
ราคาครับพี่กบ ตั้งแต่ดั้งเดิมจนถึงปัจจุบันมีความแตกต่างกันไหมครับ ของกะทิสดอย่างเดียว
เอ่อ ของกะทิสดดั้งเดิมสมัยก่อนมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามตามเศรษฐกิจเนาะที่มันจะมีเรื่องของราคาสินค้าที่มันขยับแล้วก็ปรับขึ้นอยู่ต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็พยายามที่จะไม่ไม่ปรับราคาเยอะมากจนเกินไปจากเมื่อก่อนสิบบาทก็ขึ้นมาสิบห้าแล้วตอนนี้ก็คือยี่สิบบาท
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะ
ยังราคาเดิม
ราคาเดิม
เห็นว่ามีไอศกรีมที่มีรสใหม่ๆมายังไงครับพี่กบครับ
ค่ะเรียกกันว่าเป็นเรียกว่าเป็น homemade
Homemade
ค่ะอาจจะด้วยเพราะว่ามันมันต้องมีการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนไปตามตามตามสภาพที่มันเปลี่ยนแปลงเนาะถ้าเราจะมีแต่ไอศกรีมกะทิสดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ไม่ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากใน
ครับ อืม
แล้ว
ยุคหลังก็เลยไปเรียนรู้ในการทำไอศกรีม homemade เพิ่มขึ้นมา
อืม
ก็แสดงว่าทำเอง
อันนี้คือทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองหมดเลย
หมด
ทำเองหมดเลย
ค่ะ
แล้วระหว่างไอศกรีมกะทิสดกับไอศกรีม homemade เนี่ยค่ะ มีความนิยมอันไหนมากน้อยกว่ากันคะ
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นกลุ่มของคนคนในเพชรจริงๆเองแล้วเนี่ยกะทิสดก็ยังคงเป็นที่หนึ่งสำหรับที่ร้านนี้
ครับ อืม
แต่ว่ามันก็จะเพิ่มเติมความหลากหลายมากขึ้นอย่างเช่นเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะแบบอยากจะลองชิมรสชาติต่างๆมากขึ้น
ค่ะ นะคะอย่างเมื่อกี้พวกเราเข้ามาก็จะชิมในเรื่องของ เอ็ม ร้อยห้าสิบชาเขียว
เอ็มร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยนะฮะชาเขียว
ค่ะ
มิ้นท์ เปปเปอร์มินต์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้จะทำให้
ค่ะ
รส
ร่างกายสดชื่น
แล้วรสชาติ
ค่ะ
<laughs> อร่อยไหมคะ
แบบ ถ้ากินก็คือรสชาติชัดไปเลยว่า เอ็มร้อยห้าสิบ ก็คือ เอ็มร้อยห้า
ใช่
ใช่
สิบจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ร้านเนี่ยค่ะ เปิดตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
อ่าประมาณสิบโมงเช้าแล้วก็ถึงประมาณสามทุ่ม
ทุกวันใช่ไหมคะทุกวัน
สามทุ่มทุกวันนะครับ
ค่ะ
นะคะ
สถานที่ตั้งร้านครับพี่กบครับ
ตลาดโพจันทร์นะคะถ้าบอกว่าตลาดโพจันทร์นี่ก็คือทุกคนจะเข้าใจว่า
โอ้ชัดเจนเลย ครับ <laughs>
เข้ามาก็จะเจอเลยนะคะเข้ามาจากโพจันทร์แล้วอยู่ด้านขวามือเลย
ด้านขวามือนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ค่ะ คำว่าไอศกรีมแม่เล็กเมื่อกี้เราเราขอย้อนไปอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
ว่าไอศกรีมแม่เล็กชื่อแม่เล็กนี่ก็คือชื่อของ
ชื่อของแม่
แม่ถึงแม่
ชื่อของคุณแม่พี่กบเลยนะคะ
ค่ะ
พี่กบเป็นลูกคนที่สอง
ลูกคนที่สอง
สองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พี่กบอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับร้านไหมคะ
เอ่ออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไอศกรีมมันก็มีหลากหลายอะนะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของกะทิสดจริงๆมันก็หาร้านที่จะทานเนี่ยค่อนข้างยากนะคะและนี่ก็คือร้านดั้งเดิมที่อยากจะเชิญชวนนะคะว่าถ้ามาเพชรบูรณ์แล้วเราก็อย่าลืมนึกถึงไอศกรีมกะทิสดแม่เล็กนะคะตลาดโพจันทร์ทานแล้วรับรองว่าติดใจ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
<laughs>
สิ่งหนึ่งที่พวกเราสัมผัสได้ก็คือ
ครับ
ในบริเวณร้านนะคะ บรรยากาศเราทำให้เราพักผ่อนหย่อนใจได้ทีเดียวนะคะ
อืม ใช่ครับ
ทำให้ผ่อนคลายในการที่ปฏิบัติงานมาแล้วมานั่งพักผ่อนนะคะ ฟังเพลงสไตล์เบาๆ แล้วก็ทานไอศกรีมเย็นๆ
เย็นๆอืม
ค่ะและที่สำคัญนะคะ สิ่งหนึ่งที่พวกเราได้สัมผัสก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ
ครับ
เป็นบรรยากาศที่นั่งสบายๆนะคะ อย่างเราทำงานมาก็ตรงนี้แหละค่ะ ทำให้อ่าบรรยากาศสบายผ่อนคลายในการทำงานเหน็ดเหนื่อย แล้วก็ได้ทานไอศกรีมที่เย็นๆสดชื่นนะคะ ลองมานะคะ มาสัมผัสอย่างที่เราพากินในรายการพากินพาเที่ยว
ครับ
เมืองอยู่สบายแห่งนี้ค่ะกับไอศกรีมแม่เล็กค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราได้สั่งมาแล้วค่ะคุณโม่คะไอศกรีมจะเห็นว่ามีหลากสีสันเลยนะคะ
ครับ อืม หลายรสหลายสีสัน
ที่ที่ที่ดิฉันสั่งมานะคะ อันนี้คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
แน่นอนครับ
ค่ะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบกาแฟ
นี่จะเป็น กาแฟนะครับ
ค่ะ อันนี้มิ้นท์นะคะ จะเห็นนะคะว่ามีมิ้นท์มีส้ม แล้วก็ที่สำคัญค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ชาเขียวค่ะ
ชาเขียว รสชาติชาเขียวจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้
โยเกิร์ตค่ะ
โยเกิร์ตนะครับ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เขาเรียกว่าอะไรคะ เครื่องเคียง
อืม
นะคะ เครื่องเคียงของไอศกรีมทำให้ที่นั่นก็คือจะมีลูกเดือย มีลูกจาก มีลูกชิดนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีเฉาก๊วย
ใช่ครับ
มีถั่วแดง มีแล้วแต่เราจะเลือกที่จะใส่ค่ะ
เลือกตัวเรื่อง
เดี๋ยวเราลองชิมกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็นอกจากไอศกรีมที่เราเห็นนี้แล้วนะคะ ยังมีไอศกรีมดั้งเดิมก็คือไอศกรีมกะทิสด
ใช่ครับ
นะคะถือว่าเป็นสูตรดั้งเดิมของร้านไอศกรีมแม่เล็กเลยค่ะ อันนี้เขาขายถ้วยละลูกละ ยี่สิบเก้า
ลูกละ ยี่สิบเก้า บาท
ค่ะลูกละยี่สิบเก้า
นะครับ
บาท งั้นเดี๋ยวไปชิมกันเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวดิฉันชิมเผื่อท่านผู้ชมนะคะ